ตอนนี้ก็ผ่านไปหกปีห้า
สวัสดีครับผมป๋อมนะครับคลิปนี้นะครับเราก็ ขอช่วยช่างบินนะครับให้ ใช้คำว่า รีโนเวทเครื่องใหม่นะครับ ก็คือเครื่องตัวนี้ครับอายุการใช้งานของเขาประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่น กว่ากิโลแล้วนะครับแล้วก็มีไอน้ำมันเครื่องขึ้นมานะครับ บวกกับว่า <coughs> ใช้งานมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับ ก็ไม่เคยไปทำอะไรมันนะครับผมก็คิดว่า อยากจะใช้คำว่าทำเครื่องให้มันสมบูรณ์เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเหมือนที่เราซื้อรถมาใหม่ๆนะครับ <coughs> ก็เปลี่ยนเยอะกันพอสมควรนะครับ <coughs> วันนี้ผมก็เอาบรรยากาศคร่าวๆนะครับในการซ่อมเครื่องนะครับ ที่อู่ช่างบินนะครับมาให้ชมนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงรถเสร็จยังไงนะครับผมจะมาอธิบายว่าค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่นะครับแล้วทำไมต้องเปลี่ยนชิ้นนั้นชิ้นนี้เปลี่ยนเพื่ออะไรซึ่งบางครั้งบางชิ้นนะครับช่างบินก็บอกว่าไม่ต้องเปลี่ยนนะครับแต่ผมก็ยังดึงดันนะครับที่จะเปลี่ยนเพราะว่าอยากจะให้ รถผมเนี่ยครับ สมบูรณ์เครื่องรถผมสมบูรณ์นะครับ เหมือนกับตอนที่เราซื้อมาใหม่ๆนะครับก็คือ ประมาณว่าซ่อมครั้งเดียวแล้วก็ให้มันจบไปเลยนะครับไม่ต้องแกะออกมาหลายๆครั้งหลายๆรอบนะครับ เดี๋ยวยังไงประกอบเครื่องอะไรยังไงเสร็จนะครับ ผมจะเอาอะไหล่ชิ้นส่วนที่เปลี่ยนเนี่ยครับมาให้ดูกันคร่าวๆนะครับเพื่อเป็นแนวทางว่าถ้ามีปัญหาประมาณนี้ตรงนี้ต้องเปลี่ยนตรงนี้ไม่ต้องเปลี่ยนแต่ว่าผมเนี่ยจะดึงดันไปเองนะครับว่า อยากจะเปลี่ยนให้มันดีนะครับ เนี่ยครับคลัตช์ผมก็เปลี่ยนใหม่นะเพราะไม่ต้องเสียค่าแรงยกคลัตช์ใหม่อีกนะครับซึ่งคลัตช์ก็ ยังถือว่ายังยังยังพอได้อยู่นะครับแต่ไม่ถึงกับว่า จะดีเลิศหรูอะไรมากมายนะครับตัวคลัตช์นะก็คือ ครั้งเดียวจบไปเลยนะครับไม่ต้องเสียค่าแรงยิบย่อยหลายๆครั้งนะครับ จบไปเลยนะครับ
หน้าร้อนเป็นช่วงที่เหนื่อยที่สุดของการขับ วันนี้ผมจะมาบอกทิปในการขับแก๊ปให้รอดในช่วงหน้าร้อนกับ Grab Summer Tip ทิปที่หนึ่ง แจ็คเก็ตคือแฟน สวมใส่พาทุกทุกมิติ feel เหมือนมีแฟนมาพัดให้รอบตัว ลองกินเพื่อลูกค้าได้สบายสบาย Grab Summer Tip ทิปที่สอง ถ้าบอกจะร้อนขนาดนี้ขอแนะนำมอไซค์ร่มเย็นเอง เพื่อลูกค้าไม่ต้องระวัง เราจึงซ่อนเกงเย็นไว้ใต้เบาะและร่มที่ช่วยกันรังสี ยู วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับประกันความเย็นตลอดเส้นทาง
ตอนนี้ก็ประกอบเครื่องนะครับ เข้าในรถเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่ายังยังไม่เสร็จดีทีนะครับ อ่าโปรเจกต์นะครับ รีโนเวทเครื่องนะครับของเจ้า ISUZU DRAGON เพาแลมโบของผมคันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้เอารถกลับมาที่บ้านแล้วก่อนจะถ่ายคลิปนะครับก็ ใช้อยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับดูว่ามีตรงไหนที่ต้องปรับแต่งที่เรายังไม่พอใจบ้างนะครับ ก็ณตอนนี้โดยรวมนะครับก็ยังไม่มีอะไรที่ไม่ถูกใจนะครับเดี๋ยวผมจะเพื่อนๆลองฟังเสียงเครื่องดูนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูตรง รอบเครื่องก่อนนะครับว่า เป็นยังไงกันบ้าง เปลี่ยนเยอะกันพอสมควรนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมติดเครื่องให้ฟังเสียงก่อนนะ ไปครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าเราเปลี่ยนอะไรกันไปบ้างนะครับ อ่า นี่ก็คือสิ่งที่ผมเปลี่ยนนะครับ เพื่อให้รถผมเนี่ยครับ เหมือนต้นคลิปอะสมบูรณ์ที่สุดนะครับ สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ก็อย่างแรกก็เอาจากนี้เลยแล้วกันนะครับ เรื่องระบบน้ำเห็นไหมครับ ผมเปลี่ยน ท่อยางนะครับ ระบบน้ำทั้งหมด รวมถึงปั๊มน้ำด้วยนะครับ แล้วก็เนี่ยครับเปลี่ยน ประเก็นนะครับ เปลี่ยนแหวนนะครับ เปลี่ยนเนี่ยครับตัวอลูมิเนียมตัวครอบหน้าเครื่องตัวด้านในนะครับ แล้วก็เปลี่ยนปลอกนะครับ อ่า เปลี่ยนลูกนะครับ จริงๆนะครับ ช่างบินนะครับ บอกว่าลูกสูบเนี่ยครับ ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับ เพราะว่า ถือว่ายังยังโอเคอยู่นะครับ แต่ผมก็บอกตรงๆว่า ไหนๆก็มามาถึงตรงนี้แล้วนะครับ มาถึงตรงนี้แล้วก็อยากจะให้มันจบไปเลยนะครับ จบแบบ ผมสบายใจไปเลยนะครับ ก็ใช้คำว่ายกเครื่องนะครับ เกือบเกือบชุดใหญ่เลย เหมือนเพื่อนๆเห็นนะครับทำไมฝาครอบหน้าเครื่องต้องเปลี่ยนทำไมตัวนี้ต้องเปลี่ยนก็ เนี่ยครับ มันมีการสึกหรอเห็นไหมครับ เนี่ยฮะเป็นพวกเป็นตามดพวกเนี้ยมีการสึกหรอ อ่า พวกเนี้ยผมก็มองว่า มันใช้ได้แหละ แต่ผมก็ คิดว่าทำแล้วอ่ะ ก็ให้มันจบไปเลย ผมคิดอย่างนั้นนะ จบแบบ แบบจบไปเลยจริงๆอ่ะ อ่า เนี่ยครับ มันมีการสึกหรอ ของระบบน้ำของอะไรพวกเนี้ย คือเมื่อก่อนเราเราใช้เขาเรียกว่า ใช้น้ำยาหล่อเย็นที่ ไม่ใช่ของศูนย์แล้วกันนะครับ เราบางทีเราไปซื้อจากแอปส้มอ่ะโดนของดีบ้างไม่ดีบ้างแท้บ้าง <laughs> ไม่แท้บ้าง มันก็เลยทำให้มันเกิดปัญหาพวกนี้นะครับ ผมก็เลยคิดว่าเหมือนที่ผมบอกครับ อยากจะให้ รถผมความสมบูรณ์ของเครื่องเนี่ย เหมือนที่เราซื้อมาใหม่ ๆนะครับ กับการลงทุนครั้งนี้ที่ใช้คำว่าจ่ายเงินไปค่อนข้างที่จะ จะค่อนข้างจะสูงนะครับ เหมือนหลายๆคนถามว่าอ้าวทำไมถึง ไม่ยกเครื่องซื้อเครื่องเชียงกงมาใส่นะครับ ผมก็เป็นพอจะมีพรรคพวกนะครับ ผมมองช่างบินบอกว่าคือเราซื้อเครื่องมาเนี่ย มันไม่ได้ละเอียดเหมือนที่เรา ที่เราทำเองตรงนี้มีปัญหาตรงนี้มีปัญหาคือเราซื้อเครื่องมา สตาร์ทติดควันไม่ดำอะไรอย่างเงี้ยเร่งเครื่องโอเคแต่ว่าข้างในเราไม่รู้มันกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ สภาพข้างในแต่อันนี้เนี่ยเราทำใหม่หมดเลยเท่ากับว่าเราก็ได้ของใหม่ของแท้ที่เราเบิกจากศูนย์จริงๆนะครับมันก็เหมือนกับว่า คุ้มค่าใช้กันยาวๆนะครับและอย่างรถคันนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ ทำไว้แบบว่า เก็บไว้เป็นที่ระลึกของตัวเองเพราะความลำบาก ผ่านมาด้วยกันผมเริ่มสร้างสวนก็อยู่กับคันนี้มานะครับแล้วก็รักมันมีเขาเรียกว่าสตอรี่ในใจอ่า นะครับ ส่วนคลัตช์เนี่ยที่ผมบอกจากต้นคลิปผมก็เปลี่ยนนะ เปลี่ยนทำไมคือ ของเดิมมันก็ที่ผมเคยพูดอ่ะ มันก็ยังโอเคอยู่นะโอเคอยู่นะครับ ยังโอเคอยู่ เห็นไหมครับยังโอเคอยู่ อ่าเหมือนที่บอกอ่ะ คืออยากแบบว่า จบครั้งเดียวจบไปเลยนะครับแล้วก็ แทบจะใช้ว่าอาจจะไม่ต้องซ่อมอะไรอีกยาวๆ สาม สี่ ห้า ปีนะครับอ่าพอรถของผม ทุกคันน่ะเฉลี่ยวิ่งหนึ่งคันหนึ่งก็ไม่เกินปีนึงไม่เกินหมื่นโลก็ผมว่ายาวๆแน่นอนทีนี้นะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับแนวทางนะครับในการใช้คำว่าไงอ่ะฟิตเครื่องนะครับ สี่ เจ นะครับ สี่ เจ เอส เอ่อ สี่ เจ รหัสผมจำไม่ได้นะเครื่อง สามพัน Direct นะครับของ ISUZU DRAGON นะครับ ก็ประมาณในคลิปเลยเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับ ว่าถ้ารถเพื่อนๆมีปัญหานะครับอ่าเดี๋ยวผมบอกเรื่องค่าใช้จ่ายก่อน ค่าใช้จ่ายนะครับสำหรับผมนะ สำหรับผมเราตัดระบบคลัตช์ ที่ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับแล้วก็ ระบบ ไอตัวที่ว่าฝาหน้าเครื่องที่มันไม่ค่อยสวยที่ผมให้ดูอะ สำหรับผมนะราคาช่างบินทำให้ก็ประมาณ สามหมื่น ต้นๆนะครับ สามหมื่น ต้นๆนะครับเปลี่ยนของแท้หมดเลยตามที่เพื่อนๆเห็นนะครับแต่รถผมเนี่ยจบไปที่ สี่หมื่น กลางๆนะครับเพราะยังมีรายละเอียดปลีกย่อยอะไรอีกหลายอย่างนะครับ จะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับรถผมไม่เสียหาย ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพียงแค่เครื่องมันมีไอมันหลวมตามการใช้งานรถวิ่งมาประมาณ สามแสนแปดหมื่น กิโลบวกกับระยะเวลาประมาณ ยี่สิบสอง ปีนะครับ ไม่ได้ว่าพังหรือว่าอะไรนะคือยังใช้งานได้ปกติเพียงแค่ว่า ผมมองว่ามันถึงเวลาแล้วผมคิดอย่างนั้นนะเออ ก็เนี่ยครับสำหรับใครที่จะ ฟิตเครื่องจะซ่อมนู่นนี่นั่นอะไรก็ลองเอาคลิปผมเป็นแนวทางนะครับยังไงคลิปนี้นะครับต้องขอบคุณช่างบินเป็นอย่างมากนะครับที่ ดูแลทุกจุดทุกรายละเอียด ตรงตามที่ผมต้องการนะครับ ผมขอบคุณช่างบินมากนะครับ ที่ช่วยทำทุกอย่างให้เหมือนที่บอกครับ ทั้งๆที่บางครั้งจะว่างหรือไม่ว่างก็แล้วแต่ แล้วก็ทำให้ผมคือเหมือนกับว่าสุดความสามารถของเขาเลยที่เขาจะทำได้ณเวลานั้นๆที่เขามีเวลาว่างนะครับ <coughs> ก็ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณช่างบินอีกครั้งครับ สวัสดีครับ